เศรษฐกิจเวียดนามเด้เนาะพันเะนี่ยพันมีท่าเรือตู้เซนเนอร์มาจากต่างประเทศประเทศใดนก็นมาชินค่าเขามาเมืองไฮฟองถนนสินถนนเซนเน,นเนี้ก็วิ่งมาจากฮานอยสินค่าพันมาท่าเรือพันม,มีทะเลพี่น้องเอยังไงแหละนี่เขาก็มานั้สิริคือว่าเลยนี่ บึงแน่พี่น้องโตเทนเนอร์พปนเอวี่ปน่ะอีกสี่ร้อยเมตรใช้ทางออกสอนได้ยังวะอยู่บึงลาวอยู่บึงลาวเขาบมุมีเน,นี่บ้านอ้อแบบซีนอะอยู่บึงลาวเราบุมีตู้เทนเนอร์กองกองแบบพี่ลายดิบุม,มีถ่าเรือนี่ถ่าเขาตรงไปนี่เขาโบหู<ช>้ไป<า>ใส่เด้อพี่น้องเด้อเขาโบหู้เลย นี่มากกับมาด้วยมาน้ำนางสิริเผนไดเ้ผนบอกให้ไปกับไปเผนบอกให้เลี้ยวกับเลี้ยวนีเดี๋ยวขับไปอีกสิบห้ากิโลเมตรพูดนะสองคนตัวนี้ภาษาสองคนตัวนี้อืมผลกระสีมาผลเขาก็สิไปแสดงแสดงจีนอีกเส้นหนึ่งเนาะนี่เฮาสิคามเมืองให้ฟ้องไป นตู้เทรนเนอร์สันส้นๆหนึ่งเป็นเลนเทรน,นเวียดครับวันนี้เราจะขึ้นสะพานช่งสูงน,นั่นเองสะพานนี้สูงที่สุดพี่น้องเลยเดินทาเวียดนามันนียนะเนะในรถน้ำเขา่าคนเอารถเขามาขาย ไปส่งสินค้านี่เมื่อให้ฟ้องสะพานนี้สูงดิาะว่าเรือวิ่งผ่านดีแน,น่แต่ไม่นมีฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยสั่นแล้วก็โอ้เสียี่แนบ่มมเห็นวิวแน,น,น่พุ่นน่ะท่าเรือเพิ่นเด้อพี่น้องท่าเรือเพิ่นเศรษฐกิจมันดีแท้เดือดเดือดเนี่ย ปรนเทศยังคนก็ได้ไมีแต่ผลกำไรเหมือนวอ่าน,นี่ก็คือสีจักรแหละสีโบเดมาแหละลาบานนี่ก็ได้มันยากน้ำเทาแก่ผนเงินอื่นเขามาน,นี่แทนสีแอาเงินไห้เงินเอาเลยได้บ่อไรเขากลับเมื่อก่อนจังไหเงินเฮาแล้วคือบึงอะไรเขาจะเ,เงินใส่กินเขามาขับรถเขาก็ต้องการเงินเนาะแต่ว่าน่าบอกว่ากลับไปแล้วค่อยเอาตัง What?